ครับผมโชคดีมากๆนะฮะวันนี้มีโอกาสได้มาชมเรียกว่า วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี พิเศษการแสดง ชุดของพี่น้องชาวไทยลื้อสิบสองปันนานะครับผม ดูการแสดงของเขานะครับ
的是傣族最神圣的集水仪式。每到泼水节、傣历新年，都会有长老前来诵经祈福、举水。许多傣家的青年男女都会赶来接受长老的滴水祝福。
ครับผมมาอีกหนึ่งชุดครับผม
现在有请观众朋友们起身和我们傣家的小虎哨、小虎帽一起接受长老的祝福，祝愿大家身体健康，万事如意，阖家幸福。希望游客朋友们踊跃的参与。好的，朋友们，谢谢你们的热情参与，我们的节目马上就要开始，请朋友们。
แสดงชุดเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ ของ ชาวไทลื้อสิบสองปันนาเป็นการแสดงระบำนกยูงนะครับ ครับผมเวทีออกจากอยู่ไกลไปนิดนึงนะครับผม นักแสดงรำนกยูงลงมาข้างล่างนะครับผม มีน้ำพุควบคุมอาการสาดน้ำนะครับผม แสดงถือขันน้ำขึ้นมานะครับ ถือขันลงมาด้วยนะฮะ แล้วก็วิ่ง กลับไปที่หลังเวทีนะครับผมตอนนี้น้ำพุ ก็ปิดลงเรียบร้อยนะครับผม
朋友一起来，泼起吉祥水，唱起傣家的歌，跳出花。